มาถึงก็ได้ยินหมอลำโหลด
เนี่ย
มาถึงก็ได้ยินหมอลำโหลดวะ ถ้าได้กินข้าวเช้าด้วยนี่ตา
โอ้ยไม่ได้จะนี่เลย
คุณเนอะ เอาลุงเตียง
อันนี้อาอำนาจ อันนี้
อาอำนาจ
อาดูล
อาดูล
คนอื่นหายแล้วเต็
หายไปแล้ว
ผู้อัน แต่งงานก็คือมีความสุขความเจริญ
ส่วนตัว
เวลาเฮารวยผู้เฮอก็ได้
ยายก็บ่นเรือ
เจริญรุ่งเรืองทุกคน
ยาย
ว่าบ่เป็น
เอา แค้นอีกแล้วแค้นอีกแล้ว
อันนี้ของไอ้นางแตก ฝากว่าซอย
งาน
ซอยงาน หลานชายหลานไผ่ เมื่อเขา สุขสันต์วัน วิวาห์ขอให้มีความสุขความเจริญ
ผู้ให้ก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เอาคือสิให้ลา
เจริญเจริญทุกคนเด้อทั้งผู้ให้ผู้อันรับ
แต่ก่อนเป็นยังว่าได้ล้านคือ
เอาอีหยังอันนี้คือว่าไปซอยงานซอยกัน
งานมาหลายเด้อ
โอ้เขาแต่ตุ้ม
คนหลาย
เออ บ่ได้เอิ้นคนหลายว่าติ
กิน
ถ้ากินอย่างเดียวติ
ไม่กระดาฝีมือเอ้ยมาตากระดาษก็ว่าแล้วได้ยินว่าน้องมากอะมัดจะค้าก็เลยเออไปเบิ่งเขากันเด้อแต่เนาะ
อร่อยไหมลูก
แบบหยวดๆครับ แบบ
นี่มากันหน่อย
น่าชมอยู่ทั้งบ้านลุกขึ้นฟ้องได้แต่ว่าขับรถจับลุกขึ้นฟ้องเด้อ มันไม่ปลอดภัยครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับมีรักแค่นี้ ได้ยินแถมแม่ครับ เกิดมาชาตินี้ยังแม่นก็มีบุญหลาย ตอนแรกก็คิดว่าเมีย บ่นึกที่เกีย
ข้าวสวยเต้นแม่ข้าวสวย เอากีวีแอลลั่นปัดลูก
เฮ้ยสมัยแต่ก่อนมันเกิดสาวงาม
โอ้จักงามจักกีฬาล่ะ
ไปมาเห็นบรรลุความเห็นฝ่ายแต่ก่อน
แซ่บ ผักกระเดาต้มยำจะแซ่บ แล้วจะลวก
กินกระเดาเล่นๆอาหารว่างคือผักกระเดา
กินต้มยำจะแซ่บว่าจะลวกผักกระเดา
กินกับน้ำเปล่าสิ กินกับผักแดง เดตา เดตานั่งประจำอยู่ ผักสะเดาเล่นด้วยกัน
แซ่บ
กินปานของกินเล่น
ผู้ใดบ่ได้กินก็จะเฝ้าตายเด้อ แซ่บ
โอ้ยหนาวเหรอเด้นี่
อาจารย์ฝ่ายมาแกงเสื้อมามีปะ
โอ้
พี่น้องสิมาเขาจะลุงเขาได้เลยสิมา
เพิ่นอยากกินน้ำสีสิ
มันจะกินแกงมามี มันไม่ไปใส่ก็มามีมาหรอก มามี มามีอยู่เนี่ย
บรรยากาศการผูกแขนของงานแต่งหลานชายเนาะ ข้างๆหลานชายน่ะก็สิเป็นอ้าย ลูกชายใหญ่เพิ่นแต่งงาน อ้ายก็มีลูก3คน นี่คือลูกชายใหญ่คนที่2ก็เป็นลูกชาย ก็พี่ตะวันนั่นล่ะจ้าที่ ไปหาอาไปพักอยู่นำอาเพราะว่าเพิ่นลงสอบตำรวจนายสิบตำรวจ ลงภาค4จังหวัดขอนแก่น แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันที่8น้องนะสอบสัมภาษณ์อ้ายนะแต่งงาน เผอิญวันที่8ทางศูนย์ฝึกประกาศ ประกาศแบบ รวดเร็วประกาศแบบกะทันหันเนาะบ่ได้ตั้งตัวพากันว่าสิไปสอบสัมภาษณ์ไปฮอดหน้าศูนย์ฝึก กะเห็นป้ายประกาศ ว่าเลื่อนยังบ่มีกำหนด เนื่องจากโควิดเป็นเหตุ ก็เลยยังบ่รู้ผลก็รอติดตาม ว่า เขาสินัดไปตรวจร่างกายยามใด ตรวจร่างกายนี่ก็คือจบทุกกระบวนการแล้วก็รอฟังผลว่าสิได้บ่ก็รอลุ้นไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้ก็มาเข้าพิธีงานผูกแขนยามมื้อแลงอยู่บ้านเจ้าบ่าว ชมไปนำกันจ้า
โอ้ยมือเขาเหนียวติดมือมาจับยกมือ จักเหนียวแน่นเด้อ
เราไป
ร้านไทย
โอ้ยข้าวเหนียวติด
โอ้ย
ข้าวเหนียวติดมือ
ได้
ให้กว่านี้ก่อน ให้กว่านี้ให้กว่านี้ ดีกว่าเฮาบัดนี้ ดีกว่าเฮา ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านวรทันเด้อ มีอย่างกัน เอา
เอาจะเข้าสวนไหมล่ะ
เออ มีแต่เว้าสวนเนาะ
พวกเราน่ะเอาไป
ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแล้วก็ หักแพงกัน ตลอดไปเด้อ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร
มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเหมือนพ่ออูไหมล่ะ
โอเคโอเค
ลูก สวย ลูกหล่อเหมือนพ่อเหมือนแม่
ประทานมา ตอนโอกาส เธอมี หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองเด้อ ดูแลพ่อแม่แล้วก็ดูแล ญาติญาติ แล้วก็ หักแพงกัน ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรที่กันนั่นแหละ
ถือคือกันเด้
เอาผู้ใดวันนี้
เอาท่านี้ก็เป็นเหลื่อมๆหันกล้องไปท่านี้ก็เหลื่อม นี่แหละ
แล้วพากันมากมาก
ฮะเทื่อแรกป่ะเนี่ย
ไก่ก็บ่
เทื่อแรกป่ะ
เธอแรก มันบ่มีคนกิน มันเป็นอย่างคือบ่มีคนกิน ลองกินเบิ่งกันนะยังแม้นั้นบ่แซ่บบ่
เป็นจังได เป็นจังไดรสชาติ
แซ่บอยู่ คนก็ว่ากิน
วิดีโอ
รายงานตัวเลยซื้อหยัง
ชื่อเจเอค่ะ
เจ้าบ่าวก็ตังโล
อัดวิดีโอตอนนี้เออ
ไปกินข้าวเด้อ
คนนี้เดซื้อว่าจั่งใด
อำไพพักค่ะ
คนนี้เด เอารายงานตัว
อำนวยค่ะ อรชมจำปาลี
คนนี้เด
สอง
พี่อูเพิ่นถามมาก็เลย เพิ่นรายงานเขาให้เตียงเขาพี่อูเพิ่นอยากรู้
ก็เห็นลูกเขา
เอา
ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง
ถ่ายไป
ว่าไปเอาไม้ล่ะ ญี่ปุ่นบอกขอยากบอกขอยาก บ้านนี้ก็ได้เนี่ยข้าวขอนั่งได้ไหม เอา มาเด้อนะอู้นะเตียงกินข้าวเด้อผักกระเดา ผักลาบ ลาบก็ผักกระเดา แซ่บ
กินกับหยังกระแซ่บบ่ ว่าจะลวกกินกับข้าวละซองแซ่บบ่
แซ่บ
บรรยากาศหลังงานแต่งลูกชายคนโตลูกชายกก
มาเด้อมาเด้อมาล้างถ้วยซอยขันเด้อ
เสร็จงานแบบว่าล้างถ้วย มีสาวสวยสองสาวมาซอย กีวี่พี่ชื่ออะไรบ้างล้างจาน
ทีม
ไหนพี่ทับทิม พี่ทับทิมคนไหน
คนนี้
ไหนคนนั้น
พี่ทับทิมงวกมาหน่อย
ไหนพี่เข้าทิพย์พี่ทับทิมหันหน้ามาโชว์กล้องหน่อยบ๊ายบาย <laughs> คือปึกสึกแต่ผม
คนนี้
คนนี้งวกหน้า
พี่เข้าทิพย์งวกหน้ามาบ๊ายบาย <laughs> มีแต่คนเก่งๆเนาะ อันนั้นอะไรกองเชียร์เหรอ
งวกหน้ามา
อันนั้นกองเชียร์
กองเชียร์
นิทานให้ฟัง
บายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บายหน่อยกองเชียร์หน่อย โอ้
เอาคือพอเห็นตา เอาไปผูกแขนมานอนแล้ว
โอ้ยนอนด้วย
โอ้ยคือตีนดำแถวบัดนี้
ดำก็ยังนะ
<laughs> นอนเป่าเครื่องสมมาบัดนี้
เออ
ขังยุงใส่เจ้าของบ่
บ่มีเลยอ่ะ
บ่แม่นขังยุงให้เจ้ากัดเจ้าของเนี่ย
บ่มี
ทีวีไปอาบน้ำเด้อลูก เปลี่ยนชุด ไปอาบพร้อมพ่อเด้อ ตายังอาบแล้วมื้อวานนี่ตาบ่อาบ มื้อนี่ตาว่าสิบ่อาบ ก็เลยว่าเอ้าตาคือสิเส้นไว้หลายมือแท้ <laughs> อาบน้ำเย็นเสยติ
อาบน้ำก็บ่หนาวได้หรอ
อาบน้ำแล้วก็ไออุ่นออกมาเนาะ
เออลงไป
กิจกรรมตอนเช้า กิจกรรมตอนเช้าของตา แก้หนาวปัดกวาด ใบไม้ อากาศหนาว12องศา ผิงไฟแล้วก็เสียนหมกมัน หมกมันใส่ขี้เตาฟืนนี่แหล้วใส่กองฟืนนี่แหล้ว เอาขี้เถ้าห่อนๆโปกไว้ เป็นจั่งใดว่าตาแซ่บบ่มัน แค้นบ่ <laughs> มีเขียวหย่ำวะล่ะ กินข้าวอิ่มแล้วกินมันต่อ ลุยลุยไปไสกันดิ ไปไสกัน
นาภู
<laughs> นาภูหาเขียดอยู่ข้างหน้าสาม มารับเด็กๆหน้าบ้านลุงทาด
เร็วเร็วเร็ว
เด็ก
มาจกไปแล้ว เอาแล้วมาจก เอาแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ อ้าวเด็กน้อยเต็มรถบัดนี้ เด็กน้อยเต็มรถบัดนี้ มีดเอามีดไปไว้เนี่ยเป็นตะย่านถึงตีนเขาแล้วนี่มีแต่ก้อนหินนี่ อ้าวกีวีสิปีนภูไหวบ่ล่ะลูก ฮะ ปีนไหวหมวกไม่ใส่พี่เขามีหมวกหมดเลยนะลูก เดี๋ยวเอาหมวกกับแม่เนี่ยแม่ใส่เอาหมวกให้ อ้าวบรรยากาศเรากำลังจะเตรียมขึ้นเขาไปหาเขียด